สวัสดีครับ มีประเด็นมาพูดคุยหลังจากที่เราบุกไปแพ้ท็อตแนมสเปอร์ในเลกแรก ซึ่งถ้าเราลงไปดูในรายละเอียดเนี่ย มันจะมีประเด็นที่น่าสนใจหลายจุด สเปอร์เนี่ย ใช้ผู้เล่นที่เป็นผู้รักษาประตู ถือว่าใหม่ถอดด้ามเลยนะครับ ซื้อมา 12.5 ล้าน เป็นผู้รักษาประตูชาวเช็กสูง 190 เซนติเมตร อายุเพิ่ง 21 นะครับ ก็ได้ออกสตาร์ทเลย เซ็นสัญญาเข้ามา 3 วัน ก็ได้ลงเล่นเกมนี้เลยนะครับ เพราะว่าสเปอร์เองเนี่ยอยู่ในสภาพที่ขาดผู้เล่นที่เป็นตัวหลักหลายๆคน แทนที่จะเอาผู้รักษาประตูมือ 3 ซึ่งก็อายุมากกว่านะ อายุ 25 แต่ผู้รักษาประตูคนนี้นะครับ ผมเข้าไปดูฟอร์มแล้ว เห็นปฏิกิริยาซึ่ง reflex ดีมาก ปฏิกิริยาตอบสนองจากจังหวะต่างๆเนี่ยนะครับ ดีมากแล้วก็เล่นบอลด้วยเท้าได้ดี แล้วก็กล้านะครับ กล้าที่จะเล่นในจังหวะ1ต่อ1คู่ต่อสู้หลุดมาเนี่ยนะครับ กล้าออกมาบวกออกมาสวน ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ฟอร์มเกมนี้ หลายๆสื่อเนี่ยก็ให้เป็น man of match ได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยมันมีรายละเอียดมากมายนะครับ เพราะว่ารูปเกม liverpool ก็ไม่ได้แย่กว่านะ ไปดูการประเมินของกูรู ซึ่งกูรูที่มีส่วนได้เสียก็คือบ่อนการพนันเนี่ยก็ยังให้ liverpool เป็นเต็งหนึ่งอยู่ดีนะครับ เต็ง2ไม่ใช่สเปอร์ เต็ง2เป็นนิวคาสเซิลซึ่งเอาชนะทีมอาร์เซนอลบุกมาเยือนแล้วก็เก็บชัยชนะกลับไปได้ แล้วไปเล่นที่บ้านนิวคาสเซิลเนี่ยก็ยากที่อาร์เซนอลเนี่ยครับจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ แต่ liverpool เนี่ยเป็นรองแค่1สกอร์ ก็ยังมองว่าในเลข2ซึ่งจะเตะคืนวันพฤหัสนะครับ พฤหัสที่ 7 กุมภาพันธ์ liverpool มีโอกาสที่จะทำประตูกลับมาแล้วก็แซงเข้าป้ายไปเล่นในนัดชิงได้ แล้วก็ในนัดชิงเนี่ย liverpool ก็ดูเป็นต่อทุกทีม บ่อนการพนันเลยให้ liverpool เป็นเต็งหนึ่งนะครับ มีโอกาสที่เป็นแชมป์มากที่สุด ส่วนทีมอื่นๆเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับ ด้วยผู้รักษาประตูอันโตนิน ซินสกี้นะครับ เกิด 13 มีนาปี 2003 ซึ่งได้ออกสตาร์ทในเกมนี้ ส่วน liverpool เองก็แนวรับเนี่ยเรามีฟานไดค์เนี่ยยืนเป็นตัวหลัก แล้วก็มีอาริซงเป็นผู้รักษาประตู เพราะเกมนี้เนี่ยก็ต้องเอาจริงและเป็นรอบสำคัญแล้วนะครับ จะได้แชมป์ไม่ได้แชมป์เนี่ยนะครับ เตะอีกไม่กี่เกมก็รู้แล้ว ดังนั้นเนี่ยมีเปลี่ยนแปลงก็คือแนวรับเทรนต์พักนะครับ แล้วก็จาโรโบถูกพักก็เอาแบรดลีย์ลงมาแทน แล้วก็ซิมิคาสลงมาแทน ส่วนยาเลนควันซ่าเนี่ยจับคู่กับฟานได ก่อนที่จะ ส่งสัญญาณไปข้างสนามหลังจากเล่นไปประมาณสักครึ่งชั่วโมง มีอาการไม่ปกติ ก็เลยส่งสัญญาณให้เปลี่ยนตัวนะครับ แต่ว่าไม่ได้บาดเจ็บ มีอาการป่วยก่อนลงสนามแล้วแต่ปรากฏว่าพอเช็คฟิตลงสนามได้แต่อาการกำเริบในสนามก็ถูกเปลี่ยนออกแล้วก็ เอาวัตรุลงไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แทน แต่ประเด็นก็คือความปราดเปรียวความคล่องแคล่วของวัตรุเนี่ย ดูไม่ดีนักในเกมนี้นะครับ ก็เลยมีการปรับอีกทีหนึ่ง ในช่วงนาทีที่ 80 นะครับโดยเอาอีบูลงมาแล้วก็ ปรับวัตรุเนี่ยไปเล่นในแดนกลางแทนนะครับ ซึ่ง ในแดนบนตั้งแต่กลางสนามนะครับก็มีกราฟกับแมกกาเนี่ยนะครับยืนแล้วก็โจนส์ยืนสูงขึ้นไปเป็นตัวไล่ press ข้างบน แล้วก็มีโมมีกักโป ขนาบซ้ายขวา โดยมีลุยดิอาสเนี่ยนะครับเป็น หน้าแบบ false nine ซึ่ง เป็นการจัดตัวถือว่าจัดเต็มมากนะ โอเคแล้วว่าแนวรับเนี่ยมีการ rotation เท่านั้นเอง แล้วก็ทรงก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ liverpool เนี่ย เมื่อไปดูจากสถิติ ครองเกมมีโอกาสยิงมากกว่ายิงเข้ากรอบมากกว่าค่า XG ก็ดีกว่า นะครับแต่ท็อตแนมสเปอร์เป็นฝ่ายที่ยิงประตูได้แล้วก็เอาชนะเรา 1-0 ในนาทีที่ 86 โดยเป็นนักเตะเพิ่งอายุ 18 นะครับ ก็น่าสนใจเลยนะครับเบิร์กวาล ตัวนี้เนี่ย ติดใบเหลืองก่อนแล้วในจังหวะที่ก่อนได้ประตูเนี่ยนะครับ ก็วิ่งไปตัดซิมิคาส จังหวะที่เข้าปะทะนี่นะครับยังไงมันก็โดนใบเหลืองแน่นอนเป็นการตัดเกม แต่ปรากฏว่ากรรมการเนี่ยให้ได้เปรียบแล้วก็เล่นต่อแล้วก็จังหวะที่มันต่อจากนั้นเนี่ยบอลมัน turn กลับมา แล้วก็เป็นปอโร วางบอลลึกเข้าไปทิ้งไปที่ว่าง อีบูเนี่ยก็เพิ่งลงสนามได้ไม่กี่นาที ปรากฏว่าเสียเหลี่ยม เอาชนะโซลังกี้ไม่ได้ วิ่งเข้าไปบังแล้วแต่โซลังกี้เนี่ยชิงเบียดแล้วก็เปิดพื้นที่ จากนั้น ได้บอลก็พลิกกลับมาแล้วก็ไหลบอลผ่านฟานไดซึ่งก็เคลื่อนที่มาแล้ว โมเมนตัมเนี่ย มันล้นมาทางซ้ายนะครับบอลเนี่ยมันก็ย้อน ฟานได ผ่านไปให้เบิร์กวาวซึ่งสอดเข้ามาก็ยิงเลย แล้วก็ยิงเสียบไปที่เสาใกล้นะครับเสาแรกเลยนะครับ อาริซง ขยับไม่ทัน ก็เป็นประตูชัยซึ่ง เบิร์กวาว ไม่ควรที่จะอยู่ในสนามในเกมนี้ เพราะว่าไอ้จังหวะที่ฟาวล์นาทีที่ 84 เนี่ยนะครับ ไปตัดซิมิคาส แต่กรรมการ ซึ่งเป็นสจ๊วต แอตเวลล์ในเกมนี้เนี่ยผมถือว่านี่คือ man of the match ตัวจริงนะครับก็คือเป็นตัวที่ทำให้เกมมันเปลี่ยนผลลัพธ์ของเกมมันเปลี่ยนนะครับ นาทีที่ 98 มีจังหวะที่เราได้บอลชุลมุนอยู่ในกรอบเขตโทษ ปรากฏว่าคูลูเชฟสกี้เนี่ยก็ไปเตะเคอร์ติสโจนในกรอบเขตโทษเตะแบบไม่โดนบอลด้วย ที่ตรงนั้นนี่มีฟานไดยืนใกล้ๆไอ้จังหวะนี้นี่มันควรจะเป็นจุดโทษ และ liverpool ควรจะตีเสมอในเกมนี้ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าเราเสียประโยชน์จากการตัดสินของกรรมการ ก็เลยให้ man of the match ในเกมนี้เนี่ยเป็นผู้ตัดสินในเกมนี้แหละนะครับก็คือสจ๊วต แอตเวลล์ ทีนี้ไล่ดูในเกมเนี่ยนะมันมีจังหวะที่ทำให้มันต้องมีการยืดเวลาเตะออกไปอีกอย่างทดเจ็บในครึ่งแรกนะครับทดยาวมากทดไป 7-8 นาทีนะครับเพราะว่ามีจังหวะที่เบนทานคู พุ่งโหม่งลูกเตะมุมพอลงพื้นแล้วก็ฟุบอยู่นั้นนะครับ มีการปฐมพยาบาลอยู่พักหนึ่งอาจจะมีอาการเกี่ยวกับหัวใจหรืออะไรเนี่ยนะครับเพราะว่าลักษณะมันผิดปกติ ไม่มีใครปะทะ โดดเข้าไปหาบอลแล้วก็ไปกองอยู่พื้น มีการปฐมพยาบาลอยู่นานแล้วก็สามารถส่งตัวออกนอกสนามได้แล้วก็ส่งตัวสำรองลงมานะครับซึ่งก็เป็นเบรนแนน จอห์นสัน แล้วก็ทีม liverpool เองเนี่ยก็มีผู้เล่นที่มีอาการ ไม่ปกติอย่างยาเลนควันซ่าเนี่ยนะครับก็ ไม่ปกติก็ส่งสัญญาณไปมันมีจังหวะคลุกคลักคลุกคลัก มีจังหวะที่ มีความผิดพลาดความ error ให้เห็นอยู่นะครับเพราะว่าผู้เล่นตัวสำรองลงมาก็เห็นชัดนะครับมีการเปลี่ยนตัวยาเลนควันซ่านาทีที่30แล้วก็มีการเปลี่ยนชุดใหญ่อันนี้เนี่ยผมคิดว่าเปลี่ยนลักษณะที่เปลี่ยนตามแท็กติกมากกว่าเพราะว่าเพื่อที่จะพักผู้เล่น เพราะดูแลนะครับมี คอนเนอร์แบรดลีย์มี ดิโก้โชต้าแล้วก็ โคดิกักโปเปลี่ยนหลังจากเล่นไปครบ1ชั่วโมงนะครับโดยเอาเทรนต์เอาดาวินเอาลุยดิอาสลงมาแทนนะครับ แล้วก็ นาทีที่80นะครับก็เปลี่ยนแมกกาโดยเอาอีบูเนี่ยนะครับลงมาแทนนะครับ ทีนี้ ตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ย เราเห็นมีความผิดพลาดก็คือซิมิคาสนะครับ ที่ จ่ายบอลโดยที่ไม่ดูความพร้อมของเพื่อนนะครับฟานไดค์เนี่ยนะครับไม่ได้มีความพร้อมก็คือหันหลังให้ไม่รู้ว่า ซิมิคาสจะจ่ายบอลให้ ก็เลยกลายเป็นว่าผู้เล่นของสเปอร์เนี่ยครับวิ่งเข้ามาฉกแต่ว่า ก็ไม่ได้เสียหาย แต่ไอ้จังหวะแบบนี้นะครับ กึกกักกึกกักมีจังหวะผิดพลาดเนี่ยอีกจังหวะหนึ่งเนี่ยนะครับครึ่งหลัง กักโปเนี่ยลงมาช่วยแล้วก็ได้บอลและฟานไดก็บอกให้ส่งคืนให้อลิซงนะครับ พอส่งไปเนี่ยเบิร์กวาลตามเข้าไป press อลิซงเนี่ยนะครับก็ล็อกหลบนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเบิร์กวาล พอล้นไปก็ถลำแล้วก็ลื่นล้มนะครับอลิซงก็พลิกมาแล้วก็กำลังจะจ่ายบอลเบิร์กวาลลุกขึ้นมาแล้วก็มาจิ้มบอลออกมาเนี่ยปรากฏว่า ผู้เล่นของสเปอร์เนี่ยนะครับอยู่ตรงนั้นพอดีเลยก็ ยิง ในจังหวะที่ยิงเนี่ยมันก็ไปติดบล็อกของฟานไดส์นะครับแล้วก็บอลเนี่ยมันก็ย้อนกลับมากระดอน เบิร์กวาล จับบอลได้อีกทีหนึ่งก็จ่ายบอลกลับมาให้เพื่อนแล้วก็ จังหวะที่ยิงมันก็เป็นการยิงบอลหลุดออกไปอีกนะครับทำให้ liverpool เนี่ยรอดจากความผิดพลาดของอลิซงนะครับที่ไม่ตื่นตัวเพียงพอก็เห็นความไม่คล่องตัวในการใช้เท้าของอลิซง ซึ่งอลิซงเนี่ยใช้เท้าพอใช้ได้ไม่ถึงกับดีนะครับ ถ้าเป็นลูกหมีเนี่ยผมคิดว่าลูกนี้เนี่ย ไม่น่าจะถูกฉกนะในมุมมองผมนะ พอจับจังหวะได้ liverpool ก็ครองเกมมากกว่าตลอดดูจากสถิติก็เห็นชัดเจนนะครับ มีโอกาส มากกว่าแล้วก็ยิงเข้ากรอบมากกว่านะครับ มีโอกาส14ยิงเข้ากรอบ7นะครับ แล้วก็ค่า XG ก็เยอะกว่านะครับ 1.37 กับ .89 ก็ต่างกันพอสมควรมันก็เห็นนะครับว่าวี่แววของเกมแล้วก็โมเมนตัมของเกมเนี่ยมันอยู่ที่ liverpool แต่ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆจากการตัดสินที่ผิดพลาด ของกรรมการ นะครับ แต่มันก็มีอะไรที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับซึ่ง พอมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงไปเนี่ย มันก็เห็นมิติที่มันแตกต่างอย่างเทรนต์ลงไปเนี่ยเกือบยิงประตูได้ เพียงแต่ว่าลูกนั้นเนี่ยนะครับ มันไปถูกสกัดก่อนจะข้ามเส้นนะครับ จังหวะได้บอลและจังหวะตัดสินใจที่ยิงดีเกมนี้เทรนต์ เป็นตัวสำรองแล้วลงไปก็ทำหน้าที่ดีๆนะครับ ผู้เล่นที่เล่นไม่ดีในเกมแดงเดือด ยกระดับดีขึ้นนะครับเคอร์ติสโจนดีขึ้นแต่ก็มีจังหวะการตัดสินใจที่ไม่ดีให้เห็นอยู่นะครับ อย่างเช่นจังหวะที่มันควรจะเล่นต่อเนื่องนะครับควรจะไหลให้เพื่อนเจ้าตัวก็ดันม้วนแล้วก็ ล็อกบอลกลับ ทำให้จังหวะเติมของเพื่อนเนี่ยนะครับซึ่งมีพื้นที่อย่าง ซิมิคาสเกมนี้นอกจากจังหวะผิดพลาดต้นเกมเนี่ยไม่เข้าใจกับฟานไดแล้วก็ถูกฉกเข้าไป นอกนั้นเนี่ยซิมิคาสเปิดบอลสวยๆและจังหวะที่เทรนต์ยิงก็เป็นบอลที่ซิมิคาสเปิดเข้าไป เปิดให้แมกกาโมงนะครับเปิดให้ ดาวินโขกนะครับดาวินเกมนี้ก็เล่นดีกลับมาเป็นดาวินที่เราคุ้นตาในช่วงแรกๆของดาวินที่ มีจังหวะเคลื่อนที่หาพื้นที่ที่จะยิงประตูโมจ่ายสวยๆหนึ่งทีซิมิคาส cross ให้โมงนะครับมีจังหวะสวยๆแล้วก็จังหวะที่ลุยดิอาสจ่ายและดาวินเล่นท่ายากในช่วง ทดเจ็บนาทีที่ 90+4 อันนั้นก็เป็นจังหวะที่ดีๆ ผมมองว่า ทรงของ liverpool เนี่ยไม่ได้แย่นะครับถ้าเทียบกับแดงเดือดนะผมมองว่าเกมนี้เนี่ยดูมีความหวังมากกว่านะครับจริงๆ ทีมที่ควรจะกลับออกไปแล้วไม่ได้เป็นรองเนี่ย ก็คือ liverpool นี่แหละก็ไม่ควรจะแพ้1-0ด้วยซ้ำไป เพราะว่าเบิร์กวาลเนี่ยควรจะโดนใบเหลืองที่2ตั้งแต่นาทีที่84เพราะว่านาทีที่66เนี่ยครับ เบิร์กวาลเนี่ย ก็ไปฟาวล์ลุยดิอาส ทำให้ ถูกคาดโทษใบเหลืองก่อน จากนั้นก็ มาตัดจังหวะของซิมิคาสซึ่งซิมิคาสเอง ก็ถูกกักอยู่ข้างสนามหลังจากออกไปปฐมพยาบาลแล้วพอกรรมการให้เล่นก็ยังไม่ปล่อยให้ซิมิคาสลงมาแล้วก็พื้นที่ ที่ปอโร่เนี่ยนะครับทิ้งบอลไปเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ ตำแหน่ง ซิมิคาสเนี่ยจะไปช่วยตรงนั้นได้พอดีเลยนะครับ อีบูซึ่งลงมาสัมผัสเกมอยู่ไม่กี่นาทีเพราะลงนาทีที่80นาทีที่86เนี่ย ก็ถูกโซลังกี้เนี่ยนะครับ ชิงเหลี่ยมเบียดก่อน มันก็เลยจะบอกว่าอีบูเนี่ยเล่นไม่ดีใช่ไหมก็ถือว่าโอเคแหละว่าข้อผิดพลาดตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอีบูต้องมีส่วน แต่ถ้ามองว่า ใคร ที่ควรจะมีส่วนในการรับผิดชอบด้วยผมมองว่า ผู้เล่นในแดนกลางเราอย่างกราฟเนี่ยเป็นผู้เล่นที่อยู่ไม่ได้ห่างเบิร์กวาวแต่ก็ไม่ตาม วาตารุเองก็อยู่ในวิสัยที่ถ้า อ่านเกมล่วงหน้าเนี่ยน่าจะเคลื่อนที่เข้าไปอยู่ในระยะที่สามารถเข้าไปปิดพื้นที่ได้แต่ว่ามารู้ตัวช้าไป เบิร์กวาวเนี่ยตามในจังหวะที่กักโป จ่ายบอลคืนเนี่ยไปให้ อาริซง แล้วก็เบิร์กวาวนี่แหละนะครับตาม press เข้าไปอาริซงก็เล่นหวาดเสียว เกี่ยวบอลมาจนเบิร์กวาวเนี่ยนะครับถลำแล้วก็ลื่นล้มแต่ก็รีบลุกมา จังหวะที่อาริซงมงุมมงาหลาอยู่เนี่ยนะครับก็ทิ่มบอลจากด้านหลังให้ปอโร่ แล้วปอโร่ก็ยิงไปติดฟานไดที่มาบล็อกทัน แล้วก็จังหวะต่อเนื่องเนี่ยนะครับบอลเนี่ยมันย้อนกลับมาที่เบิร์กวาวแล้วก็ เบิร์กวาวก็จ่ายคืนมาให้ปอโร่ปอโร่ก็หลุดไปยิงหลุดเสาไป แต่นาทีที่86เนี่ยนะครับ ผู้เล่นที่ควรจะตาม ผู้เล่นแถว2แถว3ซึ่งสเปอร์เขาจะเล่นแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือวิธีการเล่นของสเปอร์ ปอโร่เนี่ยใช้วิธีการเปิดบอล early cross จากแนวลึกเนี่ยนะครับ จังหวะแรกนี่โซลังกี้หลุดไปยิงได้แต่ลูกนั้นถูกปฏิเสธเพราะ VAR ดูและ โซลังกี้ ออกตัวเร็วไปนิดนึงนะครับ แต่อีกจังหวะหนึ่งนะครับเป็นการวิ่งตัดเข้ามาของโซลังกี้ แล้วบอลเนี่ยมันทิ้งไปที่ว่าง ในพื้นที่ที่ซิมิคาสจะต้องอยู่ตรงนั้นแต่ซิมิคาส ถูกปะทะและเจ็บ ซึ่งคนที่ปะทะก็คือเบิร์กวาวเบิร์กวาวควรจะโดนใบเหลืองที่2เพราะจังหวะปะทะครั้งนี้เนี่ยมันแรงกว่าที่เบิร์กวาวเนี่ยไปฟาวล์ ลุยดิอาสอีก ซิมิคาส ยังถูกกรรมการกักอยู่ข้างสนามเลยแล้วก็บอลมันก็ทิ้งไปตรงนั้น โซลังกี้เนี่ยควบเข้าไปเอาบอลแล้วก็เก็บบอลได้ ก็ไหลกลับเข้ามาให้เบิร์กวาวยิงประตูทั้งที่ ควรจะถูกไล่ออกจากเหลืองที่2 ดังนั้นเนี่ย กรรมการในเกมนี้ก็คือสจ๊วต แอตเวลล์ เป็นผู้ตัดสินแล้วก็เป็นผู้ที่กำหนดทิศทางของเกม ชัดเจนมาก เพราะในช่วงที่โจนส์ถูกเตะ ก็เกิดขึ้นช่วงทดเจ็บที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ ได้บอลในจังหวะนาทีสุดท้ายแล้ว คูลูเซฟสกี้เนี่ยก็เตะขาคอร์ติโชนในกรอบเขตโทษ ซึ่งลูกนี้ ไม่มีเสียงนกหวีดเลย เตะขาล้วนๆนะครับไม่โดนบอลด้วย ดังนั้นเนี่ยเกมนี้เนี่ยถ้าถามว่ามีจุดที่ดีไหมผมมองว่า มันไม่มีผู้เล่นที่ทำให้เราได้บ่น โอเคแล้วว่าไม่ถึงกับดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่หนักหนานะครับแต่วิธีการเล่นของสเปอร์ของ เอนจ์ ปอเตโคกูเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยให้ปอโร่เนี่ยครับเปิดบอลในลักษณะชิงลักไก่แบบนี้แล้วมันได้ผลอยู่2จังหวะ จังหวะหนึ่ง VAR ปฏิเสธอีกจังหวะหนึ่งเนี่ยเป็นจังหวะที่เราเสียเปรียบผู้เล่นเพราะการตัดสินที่ผิดพลาดของสจ๊วต แอตเวลล์ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่า ถ้าไม่มีตัวแปรไม่พึงประสงค์ ตัวแปรไม่พึงประสงค์คืออะไรก็คือการตัดสินของกรรมการแหละหรือสภาพอากาศเกมแดงเดือดที่เราเล่นไม่ดีเนี่ย ก็เพราะสภาพอากาศสนามเนี่ยไอ้ขอบข้างๆเนี่ย มันอาจจะเป็นพื้นที่ที่ฮีเตอร์มันทำงานไม่ถึง ผิวสนามมันแข็งแล้วลื่น ผู้เล่นของเราก็ลื่นแล้วก็สภาพอากาศที่มันหนาวมากๆกองเชียร์ก็เชียร์ไม่ออก แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะเตะเดือนกุมภานะครับวันที่7กุมภาพันธ์เป็นวันพฤหัส ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรคิดว่า เลข2เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถกลับมาได้อันนี้ทัศนะส่วนตัวผมเลยนะ ในอัตราต่อรองเนี่ยเบส365เนี่ย ให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นเต็ง1อยู่ที่5-4 4ได้5นะครับ แล้วก็นิคเคิลเซนเนี่ยแทง4ได้7ก็ถือว่า อัตราต่อรองเนี่ยก็ต่างกัน พอประมาณนะครับส่วน ท็อตแนม แทง1ได้5นะครับจ่าย5-1เลย อาร์เซนอลเนี่ยนะครับ แทง2จ่าย15ก็เกือบ8เท่านะครับ ดังนั้นเนี่ย เลข2ถ้าไม่มีตัวแปรที่ไม่พึงประสงค์2ตัวแปรก็คือ การตัดสินของกรรมการที่มีปัญหาแบบที่สจ๊วต แอตเวลล์ทำให้เห็นแล้วก็ทีม VAR ที่เราเห็นอยู่แล้วก็เป็นมิติใหม่แล้วว่าผู้ตัดสินเนี่ย จะอธิบายว่า VAR ปฏิเสธเพราะอะไรหรือ VAR เนี่ย ปล่อยให้จังหวะนั้นเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่ ได้ประโยชน์ของฝ่ายรุก เพราะอะไร มีคำอธิบายจาก ไมโครโฟนที่ติดตัวของผู้ตัดสินก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ ที่ liverpool เล่นไม่ดีในเกมแดงเดือด นั่นก็คือสภาพอากาศที่มันหนักหนาสาหัสมากนะครับเกมเกือบไม่ได้เล่น แล้วก็เกมนี้เนี่ย จาก2จังหวะชัดๆก็คือเบิร์กวัลล์ ควรจะโดนเหลือง2ในนาทีที่84กับนาทีที่90บวก8บวก7บวก8นั่นแหละนะครับคูลูเซฟสกี้เนี่ยนะครับไปเตะเคอร์ติสโจน ภาพรวมๆเนี่ยผมว่าไม่แย่นะ คือโอเค liverpool ไม่ชนะหรือไม่แม้แต่เสมอ แต่ว่าเลก2เล่นในบ้าน ซึ่ง liverpool ก็ดูและทรงเกมนี้เนี่ยขนาดมาเยือนสเปอร์เนี่ย เราก็เล่นแบบไม่เสียเปรียบเลย ผมว่า เราคาดหวังได้ว่า liverpool เนี่ยจะกลับมาแล้วก็ ถ้า บ่อนการพนันเนี่ยมองว่า liverpool เนี่ยมีโอกาสชนะมากกว่า ผมก็มองว่า บ่อนการพนันเนี่ย เป็นผู้ที่มีส่วนได้เสียแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในเรื่องนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าบ่อนบอกอัตราต่อรองแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าโอกาสที่ liverpool เนี่ยจะผ่านสเปอร์แล้วก็เข้าชิง แล้วก็มีโอกาสเป็นแชมป์เนี่ยก็สูงกว่าทีมอื่นๆแหละ แล้วก็เกมถัดจากนี้เนี่ย เราก็น่าจะเห็นการ rotation เพราะว่า liverpool เนี่ยจะเล่นในเอฟเอคัพเจอแอคลิงตันอาลีซึ่งเป็นทีม ห่างจากเรา อยู่3ดิวิชั่น liverpool อยู่ดิวิชั่น ที่สูงสุด ถัดไปก็เป็นแชมเปี้ยนชิพแล้วก็เป็นลีกวันลีกทูนะครับ ซึ่งเกมนี้เตะวันที่ 11 เป็น สัปดาห์ของ FA คัพครับกลางสัปดาห์เราจะเล่นกับฟอเรสต์ก็คิดว่าเป็นช่วงของการ rotation นี่แหละผมมองว่า ไม่แย่นะครับโอเคแล้วว่าผลลัพธ์ ไม่น่าพอใจ ผู้เล่นที่แย่แบบน่าเกลียดเลย ก็ไม่เชิง นะครับไม่เหมือนเกมก่อนหน้านี้ในแดงเดือด ถือว่าตอนนี้ เราสามารถคาดหวังได้ว่าเลข2เราจะเอาคืนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไป ใส่ใจอะไรมากมาย เพราะเป็นรองแค่สกอร์เดียวเนี่ยถือว่า liverpool เนี่ยไม่ได้เสียหายมากครับ สวัสดีครับ